สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในมัทธิวบทที่สิบสองนะครับข้อที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าพระผู้ให้นะครับในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับว่าพระเยซูทรงทราบจึงได้เสด็จออกไปจากที่นั่นและคนเป็นอันมากก็ตามพระองค์ไปพระองค์จึงทรงรักษาเขาให้หายโรคทั้งสิ้นทุกคนและพระองค์ทรงกำชับห้ามเขาไม่ให้แพร่งพรายว่าพระองค์คือผู้ใดทั้งนี้เพื่อจะให้เป็นไปตามคำของอิสยาห์ผู้เผยพระชนะว่าดูเถิดผู้รับใช้ของเราซึ่งได้เลือกสรรไว้ที่รักของเราผู้ซึ่งเราโปรดปรานเราจะเอาวิญญาณของเราสวมท่านไว้ท่านจะประกาศความยุติธรรมไปให้แก่บรรดาประชาชาติท่านจะไม่ทะเลาะวิวาทและไม่ร้องเสียงดัง ไม่มีใครได้ยินเสียงของท่านตามถนนไม้อ้อช้ำท่านจะไม่หักไส้ตะเกียงเป็นควันจนจะดับท่านจะไม่ดับกว่าท่านจะนำความยุติธรรมให้มีชัยชนะและบรรดาประชาชาติจะฝากความหวังไว้กับท่านถ้าเราอ่านในพระคัมภีร์ก่อนหน้านั้นพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงทราบดีว่ามีหลายคนมีอุบายชั่วพร้อมจะจัดการกับพระองค์แต่พระองค์เนี่ยนะครับเมื่อช่วยเหลือคนรักษาโรคในวันสะบาโตทำอะไรในวันสะบาโตเพื่อจะช่วยเหลือคนแน่นอนพระองค์ทรงทราบว่าพวกเขาไม่พอใจพระองค์แต่พระองค์ยังทรงทำต่อไปนะครับและพระคัมภีร์บันทึกบอกว่าเมื่อพระองค์ทรงทราบว่าพวกเขาคิดร้ายต่อพระองค์พระองค์ก็ออกจากที่นั่นคนเป็นอันมากตามพระองค์ไปพระองค์ยังทำงานของพระองค์เหมือนเดิมครับตามพระคัมภีร์ได้บอกถึงลักษณะของพระองค์คือพระผู้ให้พระผู้ให้เป็นยังไงครับอันที่หนึ่งพระองค์ทรงให้ความเข้าใจพระองค์ทรงให้ความเข้าใจก็คือพระคัมภีร์ในตอนนี้ได้บอกว่าพระองค์เนี่ยนะครับจะนำความยุติธรรมออกไปนะครับประกาศความยุติธรรมแก่ประชาชาติซึ่งหมายถึงว่าพระองค์ให้ความเข้าใจสิ่งแรกที่เราสามารถให้คนอื่นได้เลียนแบบพระเยซูคริสต์ให้ความเข้าใจให้ความยุติธรรมให้สิ่งที่ถูกต้องออกไปเราต้องเป็นคนประเภทนั้นนะให้ความเข้าใจกับคนอื่นสอนในทางที่คนควรจะเดินไม่ใช่เฉพาะคนเดียวพระองค์ใช้คำว่าบรรดาประชาชาติเราเองจะมีอิทธิพลกับคนมากขึ้นและมากขึ้นสอนไปยังคนที่จำนวนมากขึ้นและมากขึ้นไปตามของประทานที่พระเจ้าให้กับเรานั่นคืออันที่หนึ่งครับทรงให้ความเข้าใจอันที่สองทรงกระทำตามพระวจนะพระคัมภีร์ในข้อสิบเจ็ดจึงบอกว่าทั้งนี้เพื่อเป็นไปตามคำสอนของผู้เผยพระวจนะขอบคุณพระเจ้าครับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ให้ความเข้าใจคนอื่นได้เพราะพระองค์กระทำตามพระวจนะดังนั้นเองรากฐานของการที่เราจะกลายเป็นคนที่ให้ความเข้าใจคนอื่นได้ต้องเริ่มต้นจากตัวของเราครับเริ่มต้นจากตัวของเราเป็นคนที่ทำตามพระวจนะของพระเจ้าประการที่สามครับพระองค์ทรงให้ด้วยความสุภาพพระองค์ไม่ใช่ให้ด้วยความเข้าใจเท่านั้นหรือให้ความยุติธรรมเท่านั้นหรือให้ตามพระวจนะของพระเจ้านั้นพระองค์ทรงให้ด้วยความสุภาพพระบิดาว่าท่านจะไม่ทะเลาะวิวาทไม่ร้องเสียงดังปัจจุบันนี้เป็นเรื่องน่าเศร้าใจนะครับในวงการคริสเตียนที่มีการฟ้องร้องกันมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นในสภาก็ดีในสหกิจก็ดีนะครับมีการฟ้องร้องกัน จนมันเป็นสิ่งที่น่าตกใจว่าเราไม่เข้าใจพระคัมภีร์กันหรือยังไงว่าพระเจ้าไม่ต้องการให้เราทะเลาะวิวาทกัน พี่น้องที่รักครับพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ไม่ส่งเสียงดังไม่ทะเลาะวิวาทกับใครนะครับไม่ให้ใครได้ยินเสียงพระองค์ตามถนนในข้อสิบสี่เราก็รู้ว่าพระองค์ก็ทรงแสดงถึงความสุภาพในข้อที่สิบหกพระองค์กำชับห้ามไม่ให้แพร่งพรายว่าพระองค์เป็นผู้ใดด้วยเนื่องจากว่าพระองค์ไม่ต้องการจะอวดโอ่บารมีของพระองค์นะครับพระคัมภีร์ถ้าเราอ่านในบทที่ยี่สิบเอ็ดพระองค์ทรงลูกลาเข้าเยรูซาเล็มเพราะพระองค์ไม่ต้องการแสดงอำนาจของพระองค์ประการที่สี่ครับก็คือทรงให้ความรักพระคัมภีร์ได้บันทึกตรงนี้บอกว่าพระองค์ทรงช่วยคนที่เป็นเหมือนกับไม้อ้อช้ำไส้ตะเกียงโดยควันควันจนจะดับซึ่งเป็นหมายถึงคนที่ไม่มีโอกาสพระองค์ก็ให้ความรักกับเขาช่วยเหลือเขาจนกลับคืนสู่สภาพที่ควรจะเป็นได้คงจะจำได้นะครับกลับไปมัทธิวบทที่แปดมีคนโรคเรื้อนมาหาพระองค์พระองค์ทรงแตะต้องรักษาเขาแทนที่จะอยู่ห่างไกลกับแตะต้องรักษาเขานะครับเพราะอะไรครับเพราะพระองค์ทรงเป็นพระผู้ให้และผลก็คือประชาชาติก็เทความหวังไว้ที่พระองค์ เลียนแบบพระเยซูคริสต์ครับถ้าเราให้ความเข้าใจ โดยออกมาจากชีวิตของเรา โดยการสุภาพกับคน แล้วก็ให้ความรักกับเขาโลกก็ต้องหวัง ให้เราเองนั้นเป็นเพื่อนของเขาและการนำวิญญาณก็ง่ายการทำงานก็ง่ายขอพระเจ้าช่วยให้เราเป็นผู้ให้อย่างพระผู้ให้ของเราครับพระเจ้าอวยพรครับ